จับคุก โดยการจับคุกในโทษฐาน นายจะถูกส่งไปเรือนจำของซอมบี้ เดี๋ยวนะ ที่มีซอมบี้อยู่ โอ้โห วันนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในอะไร กางเกงหาย ทำไมกางเกงหาย เดี๋ยว เดี๋ยว ขอรีเซ็ตก่อน ทำไมกางเกงหาย กางเกงหายเฉยเลย กางเกงหายแล้ว อู้ ไปดีกว่า เพื่อนไป เพื่อนไป ไป ตอนนั้นเป็นพัดลม เห็นอยู่ โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ จังหวะตรงนี้ โอเค ง่าย แต่กางเกงเราหายไปไหนวะ กางเกงหาย ไป ไปกันเลย วู้ฮู้ ตรงนี้ก็แค่หลบ ตรงนี้คือหลบเลเซอร์ ทำไมคุณผู้หญิงถึง โอ้ โดด ผู้หญิงไปก่อนเลย เรียบร้อย ตัวสัก รอด ทางไหน ทางนี้ เห็นปุ่ม checkpoint อยู่ ทำไมเรา โอ้ ทำไมกางเกงเราต้องหายไปด้วยเนี่ย ค่อยเหยียบ อันนี้เป็นของ Mega Obby นะครับ ก็ถ้าเป็นของ Mega Obby Wolf Gaming YT หรือว่าของ Riz หรือว่าของ Platinum 4 เขาจะเขียนว่า Riz Dead อ๋อ แล้วดูดิ บันได ซ่อมแซมบันไดบ้างนะครับ เจ้าของคุกครับ ฝากซ่อมแซมบันไดด้วย เออ บันไดคือจะไม่ให้นักโทษหนีเลย แม้แต่บันได ขนาดเจ้าหน้าที่ยังไปไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ โอ้โห ต้องขึ้นสูงมาก ถ้าตกลงไปนี่คือต้องเริ่มใหม่เลยนะเนี่ย นี่คือต้องเริ่มตรงบันไดเนี้ยใหม่ ไม่เป็นไร เพราะเราดู ตอนนี้เราอยู่ในรายการเทพแห่งปากัว ชึบ อ๋อ ถึงแล้ว ลงลิฟต์นี่เหรอ ไม่น่าจะใช่ What What ลงลิฟต์ตรงนี้เหรอ โอ้ จริงด้วย โอ้ ซอมบี้ เดี๋ยว ซอมบี้ โอ้โห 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 ผมขอแนะนำอะไรอย่าง อย่าดูตอนกินข้าวครับ ห้าม อย่าดูคลิปนี้ตอนกินข้าวครับ ไป กางเกงเราก็ยังหายอยู่ อะไรกางเกง ได้กางเกงกลับมาเนี่ย โอ้ มาต่างดาว ว้า ว้า อยู่ดีๆมันก็วิ่งเร็ว งงเลย อยู่ดีๆมันก็วิ่งเร็ว โอเค โอ้โดดโคตรสูง ถึงละ ถึงละ แล้วเราก็วาร์ปข้ามมิติไป เจอกับตำรวจ พวกนายน่ะ ทำไมพวกนายถึงอ่านไม่ทัน แล้วก็เข้าทางท่อระบายอากาศสิครับ ถามได้ไปยังไงเหรองั้นเหรอ เอ้า แล้วจะมีทางสองข้างทางนี้ไว้ทำไม มันคุ้นๆ ไม่คุ้นนะ เราไม่เคยเจอนี่นะ เหมือนแบบ Hotel Obby อะ แต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้เล่นผมเคยเล่นแล้ว เดี๋ยวอะไรเนี่ย โอเค ถ้าเหมือน Hotel Obby นี่ผมออกเกมเลย <laughs> Hotel Obby เป็น obby ที่ยากมาก โอ้ นี่คือสิ่งที่ผมชอบมาก มาดิ มาเลย มาเร็วยิ่งเร็วยิ่งดี เฮ้ยเกือบไม่ถึง เอ้าล้มด้วย ไอ้เจอกันล้มด้วย ว้าย กี้โดนเลเซอร์ไม่ตาย โอ้โหผมต้องกลับมาในที่ที่เดียว ผมวิ่งไป วิ่งไปก็ได้นี่นะ เขาให้สไลเดอร์ผมวิ่งนี่แหละ เขาให้สไลเดอร์ผมเดินไปนี่แหละดีสุดแล้ว เพื่อนทำอะไรของนาย มาเดี๋ยวจะโชว์ตัวอย่างให้ดู ดูนะ เนี่ย เป็นไง เห็นไหมคนเทพเขาเล่นกันอย่างนี้ โหนี่เขาก็จะเล่นแบบคนเทพ โอ้จะดูคน เฮ้ยตรงนี้ไม่ยาก ตรงนี้ไม่ยาก วู้ เย่เราออกมาจาก จะพูดว่าออกก็ไม่เชิง อย่างน้อยก็ผ่านฝันร้ายมาแล้วจะบอกได้ว่าเราต้องผ่านไปตรงนี้ จริงด้วย มีกระดูกของซอมบี้ตรงนี้อยู่ ทางนี้เป็นมิโกน ไม่รู้ว่านี่เรามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย จากคุกกลายเป็นที่ไหนวะ นี่มันไม่ใช่ว่าคุกก็แหละ โอ้โห โผล่มาต่อหน้าต่อตา โผล่มาต่อหน้าต่อตาไม่เป็นไรเราเป็นคนเทพ ยังไงมาโผล่มาแค่นิดเดียวเราก็ไม่เป็นไรหรอก มา ขึ้นมาดิ เออ อย่างนั้นแหละ หรือว่าผมโดดไปเลย เออ ไปแล้ว นี่มันแลบวิจัยของนักวิทยาศาสตร์บ้า ถามว่าผมรู้ได้ไง ผมมโนขึ้นมาเอง อุ๊ย เกือบโดน โอ้ มันกะจะเสียบเละเลย มันกะจะเสียบเลยเหรอเนี่ย มันกะจะ อ้า แกล้งทำเป็นไม่เห็นนะครับ ช่วยแกล้งทำเป็นไม่เห็นนะครับ เราต้องค่อยๆไปแล้วตรงนี้ เส้นมันเล็กมาก โอ้โห เกือบ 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 สะดุด สะดุด ไปเร็ว โดดเลยครับ เอ้า ทางไหนต่อ ให้เลือกประตูเหรอ โอ้ ประตู โอ้ ประตูนั่นแหละ สีที่มันเหมือนมีแสงสว่างในชีวิต ชึบ เย่ อ้าว จบแล้ว แต่ผมขอถามหน่อยเลยครับ ทำไมกางเกงผมถึงต้องหายไปด้วยครับ ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจกับคุณ คุณเมกาออบบี้ ผมไม่เข้าใจคุณ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จะแต่งตัวให้มันเท่ๆหน่อย เดี๋ยวหน่อยก็จะกางเกงหายชีวิต โอเคครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ